ครับผมสวัสดีตอนเช้าๆครับท่านผู้ชมครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับผมวันนี้มีเรื่องมาเล่านิดนึงนะครับจากที่ได้ดูกระแสข่าวในช่วงนี้เป็นช่วงของทุเรียนนะครับที่ประเทศจีนนะครับได้ข่าวว่าที่เมืองไหหนานหรือเมืองไหหลำของประเทศจีนนะครับได้ปลูกทุเรียนประสบความสำเร็จนะครับเป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองผมย่อๆมาให้เลยนะครับจากที่ผมดูข่าวแล้วก็ติดตามดูคลิปนั้นนะครับก็เห็น ชายจีนนะครับได้มีการอยู่กับต้นทุเรียนนะครับเป็นพันธุ์หมอนทองนะครับผมก็ติดตามข่าวเรื่อยๆดูกระแสดูการ เสนอข่าวนะครับหลายหลายๆสำนักข่าวนะครับก็ไปทางเดียวกันก็อยู่ในเชิงบวกอยู่นะครับปรากฏว่าก็ยังให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องชาวสวนอยู่นะครับก็ไม่ต้องวิตกไปนะครับนี่คือกระแสข่าวนะครับที่เมืองไหหลานนะครับไหหนานหรือเมืองไหหลำนะครับได้ปลูกพันธุ์ทุเรียนหมอนทองสำเร็จนะครับประมาณ580 ไร่นะครับ ถ้าออกผลมาปีประมาณ 2,450 ตันนะครับก็ถือว่ายังไม่มากนะครับสำหรับการส่งออกของเมืองไทยที่ส่งไปในปีที่แล้วนะครับดูสถิติแล้วนะครับก็อย่าไปวิตกนะครับทุเรียนที่เขตร้อนนะครับที่เป็นกระแสอยู่นะครับจะวางขายได้ในเดือนมิถุนายน ประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ ก็ได้ดูหลายๆข่าวนะครับจีนเขาไม่ใช่เพิ่งทดลองปลูกเขาทดลองปลูกมานานแล้วนะครับก็เพิ่งประสบความสำเร็จนะครับก็รอดูกันต่อไปนะครับยังไงก็สู้ๆนะครับทุเรียนไทยพัฒนาตัวเราเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับทั้งภาคอีสานภาคตะวันออกภาคใต้นะครับทั้ง3ภาคและที่สำคัญภาคเหนือก็มีด้วยนะครับทุเรียนนี่ก็ส่งกำลังใจให้ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับช่วยกัน ยังไงไทยเราก็ส่งออกเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับแต่เดี๋ยวต้องค่อยๆพัฒนาของเราต่อไปนะครับเราอย่าจะไปย่อท้อนะครับสิ่งไหนที่เป็นกระแสที่ทำให้เราบั่นทอนนะ ผมเองก็เริ่มเข้ามาศึกษาดูงานนะครับในตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับผมจะทำคลิปดีๆออกมาให้ดูนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค้าขายร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนครับลาไปก่อนสวัสดีครับ